วันนี้คุณทำดีอวดผีแล้วหรือยัง ช่วงศูนย์บรรเทาทุกข์ผี
เราทุกผีในวันนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมครับ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่อำเภอพระพุทธบาทนะฮะจังหวัดสระบุรีครับ มีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่งเนี่ยมีลูกสาวสองคนเป็นฝาแฝดกันนะครับ คนหนึ่งที่เป็นพี่เนี่ยชื่อต้อมครับ ส่วนคนน้องเนี่ยชื่อตั้ม
แล้วคุณเย็ดตูดไก่ยังไงครับ
เคยทำงานด้วยกันค่ะ อยู่แถวหน้าพระลานนะแถวสระบุรีนะคะทำงานด้วยกันค่ะเรียนอยู่แผนกเดียวกันค่ะ
ทำอะไรฮะ
ก็ทำงานโรงไก่เป็นอนามัยล้างสายพานค่ะ
ครับนะฮะ
ก็อยู่แผนกเดียวกันค่ะ อยู่กะเดียวกันด้วยค่ะ
โอ้อย่างนี้ก็เอามันสิครับ
ค่ะ
ครับครับ
ค่ะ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 
ครับครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับครับ
ค่ะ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 
ครับครับ
ค่ะค่ะค่ะ
จะคงจะครับอะไร
ค่ะ
ครับครับ
ค่ะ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 
ครับครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับครับ
ค่ะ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 ค่ะค่ะ
ครับครับ
ค่ะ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 
ครับครับ
ค่ะค่ะค่ะ
<laughs>